สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วครับ แขนงทุเรียนมีประโยชน์หรือไม่นะครับก่อนอื่นนะครับผมก็จะขออธิบายก่อนนะครับว่าทุเรียนนั้นนะครับ ซึ่งเป็นพืชที่ต้องอาศัยใบเป็นหลักนะครับในการเก็บสารอาหารหรือปรุงอาหารของเขานะครับผม ก็แน่นอนนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมถึงต้องแต่งแขนง คือแขนงจริงก็มีประโยชน์และก็มีโทษ หรือมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับทั้งสองด้านเลยข้อดีนะครับ การที่แต่งแขนงออกนะครับก็ทำให้ประโยชน์ของต้นนะครับหรือต้นจะได้รับสารอาหารได้เต็มๆแล้วก็มีสารอาหารลงไปดูแลกิ่งก้านสาขาแล้วก็เนื้อเยื่อแขนงนะครับเขาแตกออกมาจะแตกออกมาตามตานะครับจะเป็นตาเดิมจากกิ่งเล็กๆที่เขาเคยติดต้นมาแล้วตัดออกไปนั้นคือจะตาแขนงเขาจะแตกออกข้อดีนะครับผม ถึงแม้เขาจะเป็นแขนงนะครับแต่เขาก็ยังมีข้อดีอยู่นะครับท่านผู้ชมนอกเหนือจากที่เขาแย่งสารอาหารในต้นแล้วอะไรแล้วนะครับเราต้องดูด้วยนะครับว่าต้นทุเรียนของเรานั้นใบทุเรียนของเรานั้น เป็นลักษณะยังไงถ้าหากใบเราสมบูรณ์ดีหนาดี เหมาะสมกับต้นนะครับเหมาะสมกับลำต้นทรงพุ่มดีแล้วอะไรแล้วเราก็ควรแต่งทิ้งแต่ในกรณีถ้าต้นเราใบบางครับใบเล็กกิ่งค่อนข้างที่จะห่างทรงพุ่มแลเหมือนจะโปร่งๆนะครับมันโปร่งเกินไปบางครั้งเราก็ควรจะเก็บการที่จะเก็บ แขนงนั้นเราก็ต้องดูความเหมาะสมนะครับว่าแขนงมันแตกออกมาจากทางด้านไหนนะครับถ้าแตกมาแล้วมาซ้อนกับกิ่งหลักข้างบนที่เราจะเอาไว้แฝนลูกแล้วเราก็ไม่ควรเอาไว้นะครับถ้าแตกออกมาแล้วมันอยู่เยื้องหรือ คนละซีกกันโดยที่ว่าไม่ตรงกันนะครับผมก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับก็สามารถที่จะสร้างให้เขาเป็นกิ่งหลักในอนาคตได้เพื่ออะไรครับเพื่อเราต้องการใบเพิ่มเติม มีใบมากนะครับแน่นอนก็ ช่วยกันนะครับเก็บสารอาหารในต้นแล้วก็เลี้ยงลำต้นสารอาหารก็จะไปเลี้ยงต้นเลี้ยงใบเลี้ยงยอดนะครับทำให้มีการเจริญเติบโตได้ดีเช่นกันนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของแขนงนะครับก็ดูความเหมาะสมเองแล้วกันนะครับท่านผู้ชมว่าต้นไหนเราควรจะเก็บแขนงไหนไว้นะครับบางต้นนะครับเขาอาจจะเห็นใบเขาบางหรืออะไรเงี้ยแขนงมาเขาก็จะเลือกแขนงเก็บไว้เหมือนกันนะครับเพื่อจะทำให้เขาเป็นกิ่งใหม่ ทำให้เขามีใบเพราะเลี้ยงต้นนะครับไม่งั้นต้นเราก็จะแย่นะครับถ้าใบเรามีน้อยต้นเราลำบากนะครับเพราะไม่มี ใบไว้เก็บสารอาหารนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมและนี่ก็คือสาระเล็กๆน้อยๆนะครับผมซึ่งนำมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับแขนงนะครับ จะมีประโยชน์หรือมีโทษหรือข้อดีข้อเสียของเขานะครับมีทั้งสองอย่างอยู่ที่ดุลพินิจเราควรสังเกตต้นเรานะครับว่ามีใบพอสมควรไหมเราควรจะเก็บ แขนงไว้เพิ่มหรือไม่นะครับเพื่อความเจริญเติบโตของต้นเรานะครับ โอเคครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์นะครับ Subscribe นะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ